สวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะพบกับเกมทุกท่านนะครับ
สวัสดีจ้าผู้ชม
วันนี้เราก็จะมาพบกับเกม Truck and Logistics Simulator นะครับ เราจะมารับบท ขับรถส่งของกัน อันนี้ก็อยู่ที่จอดรถสักที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะพากันขับรถไปรับงานที่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะ เห็นมาร์กจุดเหลืองๆใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปรับงานกันนะครับ เราจะหาตังค์ซื้อรถใหม่กัน อันนี้เป็นเกมใหม่ที่ทำการซื้อมานะมาลดราคานะครับ โอเค ไปกันเลย let's go ก็อันนี้ใช้คีย์บอร์ดบังคับนะครับ ยังไม่ได้ลองพวกพวงมาลัยกับพวกจอยเกมเลย ก็เดี๋ยวลองเล่นกันไปก่อน หาตังค์ซื้อรถซะก่อนนะ มันก็จะมีรถพวกปิกอัพ รถพวกรถกระบะ พวกรถบรรทุก รถหกล้อนะที่มันมีตู้ทึบอะไรเงี้ย เดี๋ยวมารับงานก่อนนะครับ ตอนนี้ตังค์เหลือน้อยมาก เพราะว่าเราไปซื้อรถคันเริ่มต้นคันนี้มานะฮะ มันให้มาแค่ 15,000 เองนะ ซื้อไม่พอหรอก แล้วก็มาหาตังค์เพิ่มนะฮะ นี่ขับเข้าไปตรงนี้นะ เพื่อรับงาน ฮะ ลองก่อนแล้วกันนะ เอางานไหนก็ได้ แต่เราจะไปขับรถซิ่งซิ่งกัน อันนี้เป็นมินิแวนนะ เป็นรถขนาดเล็กนะครับ ก็ เอาไว้ทำงานไปก่อนละกัน เก็บเงิน เก็บหอมรอมริบนะครับ ไปเอางานที่ไหนเอ่ย อันนี้เหรอ <laughs> ไปทางไหนล่ะเนี่ย อ๋อ มาอย่างนี้สินะ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ นี่ไง ลูกศร ไปเลย เราจะไป เอาไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวสีฟ้าๆน้ำเงินเนี่ย ต้องทำไงเอ่ย ตัวที อ๋อ เดี๋ยว งั้น เราตั้งลำรถใหม่ก่อน แล้วเราก็ทำการถอยรถไปนะ โอเค มันต้องให้เป๊ะเหมือนเลือกไอเกมนั้นหรือเปล่า อ๋อ ตัวทีสีเขียวนี่คือได้แล้วป่ะ กดเลยแล้วกัน อุ๊ย ได้เลย ง่ายอยู่นะทุกคน เล่นง่ายอยู่ โอเค ไปกัน เราจะขับรถไปส่งของ ขับไปตามเส้นที่มันมาร์กไว้ให้ในแผนที่นี้นะ โห อย่างซิ่งอะ ตอนนี้ก็ช่วงกลางวันอยู่ เปิดไฟเลี้ยวสักหน่อย ให้มันถูกต้องตาม <laughs> กฎ โอ้โห ควันกุ๊บเลย นิดนึงขอแหลมหน่อย <laughs> ขอหน่อย ขอทางหน่อย นี่ ไปกัน รับจ้างส่งของทั่วราชอาณาจักรนะ ใครรับจ้างให้ไปส่งอะไรเรารับงานหมดนะ ช่วงนี้ร้อนเงินนะครับ ร้อนเงิน ร้อนเงิน ไปกันเลย โอ้โห ลูกระนาดเหยียบไป รถเรามันแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องผ่อนหรอก จ่ายสดเลยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ ผ่อนคันเร่งนะครับ โอเค เราต้องไปทางนี้ นี่คือภายในตัวรถนะครับ ไฟเขียวแล้ว ไปกัน รถกำลังน่ารักน่ารักนะ ไฟแดงเยอะจัง โอ้ ขี้เกียจจอดไฟแดง <laughs> ไปทางไหนก็เจอแต่ไฟแดง เดี๋ยวเราให้ดูข้างนอกดีกว่า นี่ปั๊มน้ำมันเราไม่เข้าแล้วน่าจะยังแบบ ได้อยู่ เบรกอะ ไปทางนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ รถมันสายอะนะ นี่ออกแบบไม่ดูฝั่งซ้ายเลย เราออกแบบเท่ๆ แต่ชีวิตจริงอย่าทำแบบนี้นะ เราต้องมองซ้ายมองขวาดีๆ สะพานสวยนะเนี่ย วิวสวย ไปดูวิวกันทุกคน ดูวิวด้วยกันครับ โอ้โห ตรงนี้วิวอย่างสวยอะ เดี๋ยวเราไปชมวิวบนภูเขากันแล้วกันนะครับ เนี่ย สีแบบสบายตามาก มีดอกทานตะวันด้วย ดอกทานตะวันนะตรงนั้น หน้าบานๆใหญ่ๆอะ เดี๋ยวเราเข้า อันนี้หน้าสวนป่ะ เดี๋ยวเราเข้าหน้าสวนเลยแล้วกัน ว้าว สวยสวย เดี๋ยวเราเข้ามาส่งในสวนแน่ๆเลย เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ นี่คือแบบน้ำมันเหรอ ที่เติมน้ำมัน ทุ่งทานตะวันสินะ เรามาส่งของให้ นี่ก่อน เจ้าของสวนนะครับ อยู่ไหนนะ เจ้าของสวนอยู่ไหน สวนใหญ่เกินใช่ไหม นี่รถไถ รถไถ มันน่าจะสุดที่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงไหนนะ ให้ส่งตรงไหนครับเนี่ย เขียวเขียวตรงไหน <laughs> ตรงนี้เหรอ อ๋อ ลูกศรมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววนใหม่ เดี๋ยวกลับรถก่อนนะฮะ นี่วงเราตีวงได้ ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ได้ เดี๋ยวจอดตรงนี้เลย เข้าจอดอย่างนี้ได้ปะเนี่ย เรามันคนคูลอยู่แล้ว เราจอดอย่างนี้เลยแล้วกัน นี่แน่ อ้าว เสร็จแล้วครับ โอ้ ได้3ดาวเลยนะ โอเค ทำไงอ่ะ อ้าว <laughs> มันให้ คือเราออกไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วก็ หัก พวงมาลัยให้มันสุดนะ แล้วก็ <laughs> ถอยนิดๆ แล้วก็ตีวง ตีมันออกมา เหยียบผิด เหยียบผิด เหยียบคันเร่งไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับงานก่อนนะครับ เราออกทางด้านขวามือแล้วกัน พาชมวิวสักนิดนึง ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ไม่มีทางลงเหรอ ไม่มีทางลงเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูตรงนี้หน่อยว่ามีเปล่า ไม่มีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราออกข้างนอกเลยแล้วกัน ไป เดี๋ยวพาขับรถเล่นด้วย อยากเป็นเจ้าของฟาร์มเหมือนอันนี้จังดูดิ เต็มเลย ไปไปไป เราไปส่งของกัน เก็บตังค์แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาซื้อฟาร์มแถวนี้ <laughs> ซื้อรถให้ได้ก่อนนี่ เกือบแล้ว เกือบเก็บเสาเข้าไปละ เกือบเก็บป้ายละ ไปทางขวาแล้วกันนะ แมปมันมีเหลืองๆให้ไปรับงานแถวโน้นอยู่เดี๋ยวเราขับรถไปเที่ยวแถวนี้ด้วยแล้วกัน ขับซิ่งยาวๆเลยจ้า ตรงนี้มีงานให้รับด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราลองแวะเข้าไปดูก่อนละกันเนาะ น่าจะเข้าแถวนี้หรือเปล่า ไม่มี <laughs> รถไม่มีแรง งั้นเดี๋ยวเราเข้าทางนี้แล้วกัน เรา ขับตามมาร์กเหลืองเข้าไป อ้าว ไม่มีนะจ๊ะทางตันนะจ๊ะ ทางตันนะจ๊ะทางตัน ถอยครับถอย ในเมื่อเราไปไม่ได้เราก็ต้องกลับนะคะ ไปหาทางใหม่ มันไม่มีทางเข้าค่ะแม่ งั้นเราก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกัน งงไปเลย ตอนนี้งงไปเลย ไปทางนี้แล้วกันนะ ขับไปเรื่อยทางไหนเข้ารับงานได้แล้วก็เข้าแล้วกันเนาะ อ้าว พัง พัง งานไม่มีรถอะไรนะ รถก็ชนอีกใช่ปะ เพิ่งรับไปงานเดียวเองจะพอค่าซ่อมหรือเปล่า เข้าทางนี้เหรอ ไปทางนี้ได้อัพเปล่า เช็คสิ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราอย่าแหกกฎ เราไปหาทางเข้าดีๆดีกว่า หมู่บ้านนี้สะอาดสะอ้านดีนะ นี่ไง เปิดไฟเลี้ยวหน่อย <laughs> นี่ ปีนฟุตบาทโชว์ไปด้วย นี่ไง ทางเข้า โอเค เข้ามารับงานกัน เราจะได้เอาตังค์ไปซื้อรถคันใหม่มานะ รถมันเล็กเกินไปอ่ะ เราต้องขยับขยายกัน การงานเราอ่ะ ก็ต้องขยับขยายเช่นกัน รับงานจ้า รับงาน รับส่งทั่วราชอาณาจักร ทำไมส่งอยู่2อย่างวะเนี่ย คือไม่มีของชิ้นอื่นแล้วเหรอ หรือว่าของตามรถหรือเปล่า รถเรามันเล็กๆแค่นี้ก็รับส่งกันแค่นี้ไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปพ่วงของ ไปพ่วงของไปส่งกันนะครับ เราก็ขับไปตามลูกศรเหมือนเดิมเลย สเต็ปเดิมนะ ถอยตูดเข้าไป ฮึบ ให้มันเป็นสีเขียวแล้วเราก็กดตัว T ป๊าบ เชื่อมเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปส่งของกัน มันมืดแล้วนะเนี่ย โอ้โห รถเบิ้ลเลย ไปเลย มันหนักสินะ รถเรามันนักสู้อยู่แล้ว เดี๋ยว <laughs> หาที่เสียบเมาส์เลย มันบังคับไอ้นี่ยากเลยค่ะ ใส่เมาส์ก่อน โอเค เรียบร้อย จะได้แพน ตัว มองรถได้แบบถนัดหน่อย นี่หมุนสกอร์เข้าออกสบาย อุ้ย <laughs> เกือบชนไหม เกือบชน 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 โอ้ มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยแฮะ ดีดีดี ไปกันโลด อุ้ย พระจันทร์อย่างใหญ่ ดวงจันทร์อย่างใหญ่ ดวงจันทร์อย่างใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ ไม่เป็นไร เรา วันหนึ่งเราต้องรับงานประมาณ3งานนะ จะได้เงินเยอะๆ เนี่ย กลางคืนแล้วก็ส่ง โอ้โอ้โอ้ <laughs> รถสายอ่ะ เรามันเลือดนักซิ่ง เนี่ย เหยียบหมดไม่สนน่ะว่าเลี้ยวไม่เลี้ยว เอาเบรกก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวแหก โอเค เราต้องไปส่งของผู้โดยสารนะ มันต้องซ่อมหรือเปล่าเนี่ยคันเนี้ย ถ้าชนมากๆมันจะพังหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ใกล้ถึง ที่ส่งของแล้วนะครับ นี่ตัวมาร์ค ไหนไอ้ไกด์ทางขึ้นมาละ อยู่ตรงไหนจ๊ะ อ๋อ แพนต้องแพนดูนิดนึง อ๋อ อยู่ข้างใน โอเค เราไปส่งงานก่อน เมื่อกี้เราเอาหัวเข้าแล้วมัน ออกยากใช่ป่ะ เดี๋ยวเราถอยเข้าดีกว่า โอเค ถอย มันไม่ตรงไหม <laughs> มันถอยไม่ได้ไหม มันไม่ถอยด้วยไหม อะไรวะเนี่ย เอามันเหวี่ยง มันเหวี่ยง มันเหวี่ยงรถเรา โถเอ้ย เอาหัวเข้าก็ได้วะ วนวนก่อน ไม่เป็นไร เราหาทางออกได้อยู่แล้ว ก็จอดแบบเราถนัดแล้วกัน เราเน้นส่งของ ออกไม่ได้ ไม่ได้อะไรก็อีกทีนึง อ่ะ เรียบร้อย รับตังค่ะ สวยๆ รับตังค่ะ เดี๋ยวเอาสักงานหนึ่งก่อนละกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ นี่ ก็คือเราต้อง นี่ ถอยแล้วก็ นี่ไง แล้วก็ออก ชนอะไรได้ก็ชน <laughs> ไปรับงานต่อกันนะคะ เดี๋ยวเอาอีกงานหนึ่งเดี๋ยวก็จบคลิป โอเค เอาประมาณ เอาอันเดิมนี่แหละ มันไม่มีอันอื่นให้ส่งแล้วเนี่ย ไม่มีอันอื่นให้ส่งแล้วครับเนี่ย โอเค โห อย่างมืด สตาร์ทรถดิ เปิดไฟ โอเค ไปกันโลด เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอาคันใหม่มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้ เก็บตังค์ซื้อคันใหม่ก่อน จะได้อัพงานด้วย เผื่อซื้อคันใหม่แล้วแบบได้งานใหม่เพิ่มอะไรเงี้ย ขายคันนี้ได้ปะเนี่ย จะได้เงินไปตุบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราพ่วงตัวนี้ก่อน เรียบร้อย ไปกันโลด ซิ่งซิ่ง มืดมาก ช่วงนี้มืดมาก วิ่งงานให้คุ้มๆไปเลย รถคันนี้เอาให้มันคุ้ม ตอนนี้เราใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทะเลไหม โอเค เราเห็นม้าเขียวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะส่งของเสร็จแล้วเดี๋ยวจะจบเกม นี่เราขี้เกียจจอดนี้เลย <laughs> เสร็จแล้ว เป็นไง จอดแป๊บเดียวเนี่ย ออกง่ายด้วย โอเค เดี๋ยวเราจอดรถแถวนี้นะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปขับรถคันใหม่กัน เดี๋ยวต้อง <laughs> ดับรถก่อน สตาร์ทใหม่เฉย ดับรถปิดไฟนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่ามีรถอะไรบ้าง กาลาดแล้วกัน น่าจะอยู่แถวนี้ นี่แน่ นี่ อ๋อ มีรถตู้ที่ขยับขึ้นมาหน่อยเนอะอ่ะ หมดแล้วเหรอ อันนี้เป็นรถปิกอัพนะครับ โห สีแดงแล้วมีสีอื่นปะเนี่ยเอ้ย คันนี้สวย โอ้ เฮ้ย ชอบคันนี้ คันนี้ก็จะเอาครับ คันนี้ไม่เอา คันนี้ก็น่าสนใจ อยากขับตู้ทึบบ้าง ขับตู้ทึบ อันนี้รถบรรทุกเนาะ โอ้โห ล้ออย่างใหญ่ มีอะไรบ้างอะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ คล้ายๆรถแบบ ขนอิฐอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อ แล้วพวกรถ ambulance มันคือตรงไหนวะ หรือต้องซื้อ mod โอ้โห น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเงินมาซื้อ ตอนนี้แค่ 15,000 นะ นี่ครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผม